สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงของรายการสรุปข่าวเด่นประจำเดือนของจังหวัดชุมพรค่ะ กับดิฉันพรกต เยนิรัตน์ ซึ่งจะนำภารกิจดีๆ ภารกิจหลักๆของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนายพีรศักดิ์หินเมืองเก่านำเสนอต่อคุณผู้ชมค่ะ ก่อนที่จะนำเสนอข่าวในช่วงนี้นะคะ คุณผู้ชมคะพฤษภาเข้ามิถุนาแล้วนะคะ หน้าร้อนเข้าหน้าฝนแล้ว ยังไงก็ให้ระวังสุขภาพกันด้วยนะคะ ท่านใดที่มีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายยังไงก็ รักษาสุขภาพให้ดี รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็ใครที่มีหนูน้อยตัวเล็กๆอยู่ในความดูแลนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับ เจ้าโรคไข้เลือดออกนะคะ ซึ่งขณะนี้กำลังเป็นที่ระบาดหนักเลยทีเดียว เราสามารถที่จะป้องกันไม่ให้เป็นได้หลีกหนีได้ ถ้าเรารู้จักวิธีที่จะปฏิบัตินะคะ กับข่าวแรกในวันนี้นะคะ ดิฉันจะนำเสนอที่เมื่อวันที่ 10 มิถุนายน 2556 มาเริ่มต้นด้วยข่าวใหญ่ที่เราชาวจังหวัดชุมพรค่ะ ร่วมกันภาคภูมิใจในการเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาสถาบันการพละศึกษาแห่งประเทศไทย ครั้งที่ 38 พละศึกษาเกม ระหว่างวันที่ 19 ถึง 28 กรกฎาคม 2556 นี้ค่ะ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรได้แถลงในโครงการผู้ว่าพบสื่อมวลชน ประจำเดือนมิถุนายน 2556 ว่า สื่อมวลชนจะต้องมีการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับทราบอย่างแพร่หลาย โดยเฉพาะ การเป็นเจ้าบ้านที่ดีต้องต้อนรับทัพนักกีฬาทั้งกว่า 7,000 ถึง 8,000 กว่าคนด้วยกัน นอกจากนี้นะคะ ท่านผู้ว่าเองก็ยังย้ำด้วยนะคะสำหรับโรงแรมที่พักร้านอาหารที่คิดจะฉกฉวยโอกาสนี้นะคะ ขึ้นราคาก็จะมีการดำเนินการอย่างเด็ดขาดต่อไป และในการแถลงข่าวผู้ว่าพบสื่อเช่นกันค่ะ คณะของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร นายสุพลจุนใส ได้มอบชุดอุปกรณ์ตรวจสอบสารเสพติด ให้กับศูนย์อำนวยการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดจังหวัดชุมพรด้วยค่ะ ค่ะ และนี่เป็นการเตรียมความพร้อมนะคะสำหรับการเป็นเจ้าภาพที่ดีในการจัดการแข่งขันกีฬาสถาบันแห่งประเทศไทยครั้งที่ 38 ค่ะ กับข่าวต่อไปค่ะ เมื่อวันที่ 11 มิถุนายน 2556 ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรพร้อมด้วย ผู้ช่วยศาสตราจารย์เสนีนินทจันทร์รองอธิการบดีสถาบันการพละศึกษา ประจำวิทยาเขตชุมพร ได้ร่วมประชุมตัวแทนสถาบันทั้ง 17 วิทยาเขตทั่วประเทศ และคณะกรรมการจัดการแข่งขันตัวแทนผู้ประกอบการ ณ โรงแรมนานาบุรี เพื่อนำเสนอแผนการปฏิบัติงาน รวมทั้งตรวจสนามแข่งขัน สถานที่พักนักกีฬา ตลอดจนสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ว่าจังหวัดชุมพรมีความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาพละศึกษาเกม ครั้งที่ 38 ได้การสนับสนุนงบประมาณเพิ่มเติมจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรจำนวน 2 ล้านบาท ปตท.สผ.บริษัทหาทิพย์จำกัดมหาชน เทศบาลเมืองชุมพรร่วมกับชมรมร้านอาหารค่ะ ได้มีการจัดโปรโมชั่น รับส่วนลด 10% ทันทีเมื่อแสดง ID การ์ดนักกีฬาหรือผู้ที่เกี่ยวข้อง นะคะแหมโค้งสุดท้ายแล้วเตรียมความพร้อมกันเต็มที่แต่แหมข่าวรอบสุดท้ายนี่นะคะเขาบอกว่าใครที่แสดง ID card เนี่ยได้ลดตั้ง 10% นักกีฬานะคะท่านผู้ว่าไม่มีให้สื่อมวลชนบ้างเลยคะเผื่อจะมี ID card ไปลดสัก 10% ได้รับส่วนลดตรงนี้ดีใจแย่เลย กับข่าวต่อไปค่ะเมื่อวันที่ 19 มิถุนายน 2556 ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเข้าร่วมเวทีเสวนาหาทางออกประเทศไทยณสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตชุมพรตำบลขุนกระทิงอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร โดยมีกลุ่มเป้าหมายเข้าร่วมจำนวน 600 คน ตามที่คณะกรรมการประสานและติดตามผลการดำเนินงานตามข้อเสนอแนะของคณะกรรมการอิสระตรวจสอบและค้นหาความจริงเพื่อการปรองดองแห่งชาติเห็นชอบให้มีการจัดเวทีพูดจาหาทางออกประเทศไทยเพื่อส่งเสริมให้ภาคประชาชนได้มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาของชาติถือว่าเป็นเวทีสาธารณะที่สำคัญต่อกระบวนการปรองดองเพื่อจะนำไปสู่การสร้างความเข้าใจร่วมกันของสังคมไทยและสู่สังคมประชาธิปไตยอย่างยั่งยืนซึ่งจำนวนการดำเนินทั้งหมด108เวทีด้วยกันค่ะทั่วประเทศไทยทั้ง76จังหวัดจังหวัดละ 1-3 เวที
ออกแบบเสื้อของวิทยากรเนี่ยนะฮะท่านอาจารย์โทรมานะครับเนี่ยก็มีแต่ว่ากันน่าห่วงใจเหลือเกินพี่น้อง เราไม่เคยมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นมาก่อน ถ้าเราไปศึกษาประวัติศาสตร์กรุงศรีอยุธยา กรุงศรีอยุธยาแตกเนี่ย ไม่ใช่ความขัดแย้งของพี่น้องประชาชนนะแต่วันนี้เนี่ย สังคมไทยเราเนี่ย นะครับ เรามีความคิดที่ แตกต่างกันระหว่างชนชั้นนำเราเรียกภาษาวิชาการว่าอย่างนั้น นะครับโดยมี ชาวบ้านเราเนี่ยซึ่งเราเรียกว่ารากหญ้าเนี่ยเข้าไปเป็นส่วนที่สนับสนุน วันนี้ ก็ยังมีความคิดที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเป็นความแตกแยกร้าวฉานที่น่าห่วงใย
และยังไม่หมดนะคะ นอกจากจะเป็นครีเอทีฟเป็นนักออกแบบแล้ว ยังจะเป็นนักคิดอีกด้วย นักคิดยังไงนะเหรอคะ อันนี้เลยค่ะ
เพราะฉะนั้นเอาไข่ผู้ว่ากลับไปกิน นะ เขาบอกเดี๋ยวเขาว่าผู้ว่าจะว่าไง ก็ไปว่าไงเขาอยากว่า เดี๋ยวมาว่ากันแบบนี้ได้นะ แต่ผมว่าคนชุมพรไม่ทำเอาไข่ให้ไปอย่างนี้นะฮะหนึ่งมันจะได้เอาไปรับประทานแล้วเราลึกถึงเมื่อวันที่เรามาพูดคุยกัน สองเป็นปริศนาธรรมประเทศไทยเหมือนไข่พี่น้อง นะครับถ้าเราเก็บไม่ดีถ้าเรารักษาไม่ดีถ้าเราแตก นะแตกแล้วเอาคืนไม่ได้
การแจกไข่ให้สำหรับผู้ที่ร่วมในการประชุมครั้งนี้ด้วยคนละ2ใบแหมรอบหน้านี่ขอน้ำมันสักขวดเลยนะคะท่านขาไข่กับน้ำมันเนี่ยได้ที่เลยทีเดียวเลยค่ะ กับข่าวต่อไปค่ะเมื่อวันที่ 20 มิถุนายน 2556 ณ ห้องประชุมละแมโรงแรมชุมพรแกรนด์พาเลซอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร นายปฐมสาธิตานนท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร ผู้ช่วยศาสตราจารย์เสนีนินทจันทร์รองอธิการบดีสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตชุมพร นายสุพลจุนใสนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร นายศรีชัยวีระนนพานิชนายกเทศมนตรีเมืองชุมพร นายนพพรอุสิตนายกสมาคมกีฬาจังหวัดชุมพรร่วมกันแถลงข่าวความพร้อมสำหรับการจัดการแข่งขันกีฬาสถาบันการศึกษาแห่งประเทศไทยครั้งที่ 38 พละศึกษาเกมพละศึกษาเกมครั้งนี้มีชิงชัย 37 ชนิดกีฬา 411 เหรียญทองภายใต้คำขวัญที่ว่ามิตรไมตรีเหนือชัยชนะ Friendship Beyond Victory และที่สำคัญนะคะมีมัสคอตน่ารักน่ารักในงานนี้ด้วยสำหรับน้องไมตรีค่ะกระทิงที่น่ารักที่สุด และนี่เป็นการแถลงข่าวนะคะสำหรับกีฬาพละศึกษาเกมค่ะกีฬาของสถาบันการพละศึกษาแห่งประเทศไทยครั้งที่ 38 และแน่นอนค่ะใครอยากจะ เห็นแล้วก็สัมผัสนะคะมัสคอตตัวเป็นๆที่น่ารักน่ารักนะคะน้องไมตรีก็ไปชมกันได้ในช่วงวันเวลาเปิดนะคะ และจะนำไปสู่ข่าวต่อไปค่ะ เมื่อวันที่ 20 มิถุนายน 2556 ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรโดยงานนี้จะสังเกตนะคะว่าสีหน้าของท่านผู้ว่าของเราเนี่ยท่านให้ความสนใจเป็นพิเศษเลยนอกจากให้ความสนใจแล้วนะคะท่านก็ยังที่จะเน้นถึงรายละเอียดทุกอย่างเลยสอบถามอย่างถี่ยิบแน่นอนค่ะเพื่อที่จะต้องการให้โครงการดังกล่าวนี้นะคะเป็นไปตามวัตถุประสงค์และสมพระเกียรติ ท่านผู้ว่าก็ยังได้สั่งให้สำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องติดตามรายละเอียด อย่างใกล้ชิดนะคะรวมไปถึงสั่งให้รายงานความคืบหน้าให้ทราบอย่างต่อเนื่องด้วย และนี่คือความใส่ใจความที่จะดูแลเอาใจใส่ถึงโครงการและก็กิจการดีๆของ พี่น้องชาวจังหวัดชุมพรค่ะพี่น้องชาวจังหวัดชุมพรสบายใจได้เลยนะคะเพราะว่าท่านผู้ว่าราชการของจังหวัดชุมพรของเราเนี่ยดูแล 100% อย่างแน่นอนอยู่แล้ว ค่ะและเหล่านี้นะคะคือสรุปข่าวเด่นประจำเดือนของจังหวัดชุมพรค่ะขอฝากไว้สำหรับการเป็นเจ้าภาพที่ดีในการที่จะร่วมกันต้อนรับทัพนักกีฬานะคะอัธยาศัยไมตรีที่ดีมีรอยยิ้มให้กันแค่นี้นะคะก็สร้างความชื่นใจให้สำหรับผู้มาเยี่ยมชมแล้วและขออีกฝากอีกหนึ่งข้อนะคะสำหรับ ทุกท่านในจังหวัดชุมพรค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรของเราก็ทิ้งความน่ารักน่ารักไว้ในข่าวแล้วด้วยนะคะว่าความรักความปรองดองเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่จะลงโลกนี้ให้สวยงามฝากไว้ด้วยละกันนะคะหมดเวลาของดิฉันและทีมงานแล้วไว้พบกับสรุปข่าวเด่นประจำเดือนต่อไปในภารกิจหน้าภารกิจนี้ดิฉันไปแล้วสวัสดีค่ะ